โอ้ยพูดผิดเอง
อันนี้หยอดไปกี่บาทคะเนี่ย
ยี่สิบบาทครับเลี่ยมกิฟเงาแวบ
นี่ขนาดรถรุ่นเก่าๆนะเนี่ยเนาะปีสองพันเท่าไหร่นะ
สองพันสอง
สองพันสองเนี่ย ด้วยตู้ล้างนี้เลยค่ะ ปุ่มหนึ่งสลายโคลน ฉีดน้ำ
โอ้ยพูดผิดเอง
อันนี้หยอดไปกี่บาทคะเนี่ย
ยี่สิบบาทครับเลี่ยมกิฟเงาแวบ
นี่ขนาดรถรุ่นเก่าๆนะเนี่ยเนาะปีสองพันเท่าไหร่นะ
สองพันสอง
สองพันสองเนี่ย ด้วยตู้ล้างนี้เลยค่ะ